เพื่อ โอ้ โห เฮ้ย โห โอ้ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ลูฟี่ลูฟี่ ลูฟี่ โอ้โห เอ้แต่ตัวนี้มันมีราคาติดว่ะทุกคนดูโอ้ นามิ นามิ นามิจัง ซันจิ ซันจิ ใครวะ มึงชื่ออะไรนะ อ๋อโดฟามิงโก โดฟามิงโก ปวดหลังอุ้ยอันนี้มันตัวมันของแท้หรือเปล่าวะมันมีละ เนี่ยดู One Piece อันนี้น่าจะเป็นมือสองอันนี้เป็นมือสองหมดเลยทุกคน มึงเป็นใครเนี่ย ใครวะ อ๋อตัวเสือไงอุ้ยเท่เท่ แล้วที่ต่อไปทุกคนโอ้ โอ้ ว้าวนี่มันลูฟี่ ลูฟี่จัง อุ้ยตอนนี้มีราคาด้วยทุกคนดู นี่โฟกัสปะตอนนี้มันเป็นงานแมวทองทุกคนอุ้ยมันของแท้นี่หว่า ดูดิ โอ้ โอ้ โอ้ว้าวโอ้ amazing ว้าว อะไรวะ โอ้อะไรเนี่ย อุ้ย มาดูกัน โอเคทุกคนมาดูกันว่ามันให้อะไรบ้างทุกคน นี่ในกล่องก็จะมีอู้ อุ้ยโคตรเท่ โคตรเท่ เฮ้ย ดูดิ โอ้ ชีดโคตรสวย ชีด ชีดโคตรสวยยิดเค ชู นี่ก็จะเป็นมือนะทุกคน เกียร์อะไรวะ เกียร์สี่ อะไรคองคองนี่แหละหรือเปล่าวะ อ๋อนี่จะเป็นฐานนะ ว้าว เอาละเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยทุกคน ว้าว ต่อยังไงวะเชียด what's what อ๋อ โอ้ ต่อเข้านี่เขาต่อเข้าตูด เฟี้ยว ว้าว โอ้โหตัวแม่งโคตรใหญ่อะ ว้าว แมวทอง ว้าว นางเงือก โอ้ อันนี้น่าจะเป็นงานจับฉลากอะ คืออะไรอะ โอ้ถ้าได้โซโล่อะโคตรเท่ โคตรเฟี้ยว ฮ่าฮ่า อินเสิร์ตมา
Yeah, I came out the streets. I came out the streets, yeah. I came out the streets where most of these niggas be creep. Remember nights I didn't sleep, now I blew a check. Run it back up in the weed, run it back up in the weed, yeah, yeah. Louis Vuitton on my back, but still rocking them bands on my feet. Nobody fucking with me, I got back on my feet, now they don't wanna beef. Cause I came out the streets where most of these niggas be creep. Remember nights I didn't sleep, now I blew a check. Run it back up in the weed, run it back up in the weed, yeah, yeah. Louis Vuitton on my back, but still rocking them bands on my feet. Nobody fucking with me, I got back on my feet, now they don't wanna beef. Cause I came out the streets.
Came out the streets with a vision. I had to get it, I really got money, now none of it fiction. And my niggas winning, now that don't mean it ain't going back. People be starving.
โอเค ถ้าใครอยากได้โมเดลแบบนี้ก็นี่เลยร้านนี้ นะครับ <laughs> ก็สำหรับใครที่อยากแบบว่าส่งมาให้รีวิวหรือโปรโมทให้เนี่ย ก็ส่งมาได้เลย เดี๋ยวรีวิวฟรีแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวโปรโมทให้ฟรีเลยอ่ะสำหรับใครที่อยากแบบว่าส่งแบบตัวใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ยมาให้ผมรีวิวให้เนี่ยเดี๋ยวผมจะโปรโมทให้อย่างงามเลย โอเคเป็นไงบ้างใครชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าพึ่ง เดี๋ยว insert มา